สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้บ้านบุญพิกุลทองจะพามาทำดอกอินทวานะคะ เป็นลักษณะนี้นะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมมีเกสร แล้วก็ ริบบิ้นเนื้อทรายประกบกับกากเพชร ความยาวอยู่ที่ สามสิบเก้า เซน แล้วก็มีกลีบเขียวความยาวที่ สิบสอง เซนนะคะ และจะเอา เกสรตัดแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เอา สอดเข้าไป กากเพชรจะอยู่ ข้างล่างแบบนี้ พอหงายขึ้นจะอยู่ข้างบน สอดไปให้ครบทั้งแปดเส้นเลยนะคะ พอสอดครบแปดเส้นแล้วจะได้ลักษณะนี้ เราก็จะ สอดในกลีบของเขาตรงนี้นะคะ ทำแบบนี้จับไว้ แล้วก็โค้งขึ้นมา นำปลายมาสอดในช่องของเขาเอง ลักษณะนี้นะคะ ทำแบบนี้ไปให้ครบทั้งแปดเส้นค่ะ พอทำแบบนี้ครบทั้งแปดเส้นแล้วนะคะ จะได้ลักษณะนี้ เราก็หยิบตัวของเขาเอง สอดเข้าตรงนี้ แล้วก็นำปลายโค้งขึ้นมา เอามือประคองไว้แล้วก็สอดขึ้นไปนะคะ แบบนี้นะคะ ทำไปให้ครบทั้งแปดเส้นนะคะ ถ้าตรงเนี้ยมันสอดเข้าไปเราก็ใช้แหนบ ดึงขึ้นก็ได้ค่ะ เพื่อความง่าย โค้งขึ้นมาแล้วก็สอดนำปลายมาสอด ทำแบบนี้นะคะ ทำไปให้ครบทั้งแปดเส้นค่ะ พอสอด พอสอดขึ้นมาครบแล้วนะคะ จะได้เป็นแบบนี้ยุ่งเหยิงไปหน่อย เราก็จับเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมา แล้วก็เรียงเส้นไปเรื่อยๆนะคะ เรียงเส้น ทับไปทับกันไปเรื่อยๆนะคะ พอทับกันได้ครบเป็นแบบนี้นะคะ เราก็จับปลายโค้ง แบบนี้นะคะ ทำไม่ได้รอบหนึ่ง แล้วเราก็นำปลายหัก หยิบสองเส้นมามาสอดตรงนี้ แบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยค่อยหมุน แบบนี้กันเลย ทำไปให้ครบทั้งแปดเส้นนะคะ พอทำครบทั้งแปดเส้นจะได้ลักษณะนี้ เราก็มาค่อยๆดึงกลีบให้มันเท่าๆกันตรงนี้นะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ถ้าโอเคแล้วเราก็ทำกลีบต่อไปเลยค่ะ เราใช้ที่นำทางกลีบต่อไปแล้วก็คือโค้งมาแบบดึงลงมาแล้วก็ม้วน แบบนี้นะคะ จะได้ลักษณะนี้ ค่อยๆดึงนะคะ ทำแบบนี้ไปให้ครบทั้งแปดเส้นเลยนะคะ พอทำครบแล้วจะได้ลักษณะนี้นะคะ เราก็นำกลีบ ที่เราเตรียมไว้นะคะ สอด สอดขึ้นเลยนะคะ สอดไปให้ครบทั้งแปดเส้นนะคะ เอากากเพชรขึ้นแบบหงายขึ้นแบบนี้นะคะ กากเพชรจะอยู่ตรงนี้ พอสอดครบทั้งแปดเส้นแล้วจะได้แบบนี้นะคะ ส่วนกลีบตรงนี้มันไหล มันเลื่อนขึ้นใช่ไหม เราก็ค่อยดึง ให้มันกระชับอีกทีหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็ทำกลีบบัวค่ะ แบบนี้นะคะ ปัดมา ทำเป็นเกลียวแล้วก็สอด ลักษณะนี้นะคะ ทำไปให้ครบทั้งแปดเส้นค่ะ พอทำกลีบครบแล้วจะได้ลักษณะนี้นะคะ เราก็มาตัดเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ เราก็สอดเก็บได้เลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ฝากกดหัวใจเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ประมาณนี้นะคะ สีขาว ประมาณนี้นะคะ